ท้องถิ่นอื่นๆหรือเปล่าครับ
ก็มีครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้เชิญศูนย์แพทย์ จอหอเนี่ยมาประชุมร่วม กับปลัดแล้วก็ผอ.ต่างๆซึ่งเรา มีงบประมาณแต่ว่าการฉีดมันก็ต้องอาศัยทางโรงพยาบาลมหาราชหรือศูนย์แพทย์ชุมชนจอหอ เขาก็รับที่จะช่วยดำเนินการนะครับในการฉีด แล้วเราก็เลยตั้งงบประมาณไว้ ประฉีดสักประมาณ เจ็ดพัน คนนะครับ เจ็ดพัน คน แล้วก็ดูแล้วงบประมาณก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เจ็ดพัน แล้วก็สอง สอง สองทีสองครั้งก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน โดส ก็นู่นจะสิบ สิบ สิบกว่าล้านนิดๆฮะ สิบเอ็ด สิบสองล้านโดยประมาณนั่นเอง
วัคซีน
ก็คิดว่าทำไหวไหว
วัคซีนที่จะซื้อนี่เป็นวัคซีนอะไรครับ
มันก็คงได้จะเป็นซิโนฟาร์มใช่ไหมครับ เพราะว่าของมหาวิทยาลัยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์อะไรนะที่ที่เขา ติดต่อ กันไว้นะครับ ให้ปลัดดำเนินการอยู่ตอนนี้
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่าครับ
เร่งด่วนครับ อันนี้เร่งด่วนมาก เพราะว่าประชาชนมีความต้องการวัคซีนเยอะไปไหนก็ประชาชนก็ถามจะฉีดได้ที่ไหนอย่างไร นะครับ เราก็เลยเห็นว่าเป็นความต้องการที่เป็นความจำเป็น เพราะประชาชนเขาหวั่นวิตกในเรื่องนี้มาก ก็เลยว่าจะทำให้คลายวิตกกังวล โดยจะนำวัคซีนมาฉีดเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเบื้องต้นนี้ก่อน ผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยงโรคต่างๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นประชา